เกมเริ่มครับฝั่งทีมเยือนทรูแบงค็อกวันนี้มาในชุดเยือนสีเทาเข้มนะครับข้างหน้าก็ติดแขนเอเวอร์ตันด้วยเอ้าบอลตามน้ำลูกนี้โอ้โหยิงเฉียวคานไปนิดเดียวครับมา เกมรับของทรูแบงค็อกไปปล่อยตกนี่เข้าซ้ายของเดวิสัน เดวิสันยังไม่ขาดครับเดวิสัน เดวิสันคือมาที่แถวสองจับแล้วยิงเน้นๆได้ฉลับแต่ไม่อันตรายครับเบาและเข้าซองทางปฏิวัติ กล้าวฉีกออกมาข้างๆครับมามุเดต แทงขึ้นไปซิปโควิชลูกนี้ถึงบอลก่อนแล้วล็อกเข้าซ้าย ซิปโควิชขวายิงยัดเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหข้างหน้ามีปิดอยู่สองคนแต่ว่าโยกแล้วเอาจนได้ครับเป็นทีมเยือนทรูแบงค็อกออกนำก่อน หนึ่งศูนย์
มีอีจงซอนนะครับเนี่ยโดนล็อกจังหวะแรกก่อนแล้วกลับมาขวา อู้ช่องตรงนั้นพอดี
พิรพัฒน์คำแพงคอสไปเสาไกลลูกนี้ได้วันแรกสวนอย่างสวยครับอนุรักษ์สุดยอดครับประตูนี้ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับนาทีแปดสิบหก
ทางอนุรักษ์ครับตัวสำรองแล้วโอ้โหแปรลูก
แล้วก็เป็นว่าจบเกมครับ